ความอยาก ตัณหา คือต้นเหตุแห่งการทะเลาะวิวาท เพราะอาศัยตัณหาคือความอยาก จึงมีการแสวงหา ปริเยสนา เพราะอาศัยการแสวงหา จึงมีการได้ คือลาโภ เพราะอาศัยการได้จึงมีความปลงใจรัก วินิจจโย เพราะอาศัยความปลงใจรักจึงมีความกำหนัดด้วยความพอใจ ฉันทราโค เพราะอาศัยความกำหนัดด้วยความพอใจ จึงมีความสยบมัวเมา อัชโชสานัง เพราะอาศัยความสยบมัวเมา จึงมีความจับอกจับใจ ปริคะโห เพราะอาศัยความจับอกจับใจจึงมีความตนี มัจฉริยัง เพราะอาศัยความตระหนี่จึงมีการหวงกั้น อารักโข เพราะอาศัยการหวงกั้นจึงมีเรื่องราวอันเกิดจากการหวงกั้น อารักขาธิกรณัง กล่าวคือ การใช้อาวุธไม่มีคม การใช้อาวุธมีคม การทะเลาะ การแข่งแย่ง การวิวาท การกล่าวคำหยาบว่ามึงมึง การพูดคำส่อเสียด และการพูดเท็จทั้งหลาย ธรรมอันเป็นบาปอกุศล เป็นอเนก ย่อมเกิดขึ้นพร้อม ด้วยอาการอย่างนี้ เหตุของความสามัคคีและความแตกแยก ภิกษุทั้งหลาย ในทิศใดพวกภิกษุมีความพร้อมเพรียงกัน มีความบันเทิงต่อกันและกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกัน เข้ากันได้สนิทเหมือนน้ำนมกับน้ำ มองดูกันด้วยสายตาแห่งความรัก อยู่ ภิกษุทั้งหลาย ทิศนั้นเป็นที่ผาสุกแก่เรา แม้ต้องเดินไป อย่างเหน็ดเหนื่อย จะป่วยกล่าวไปใหญ่ ถึงการที่เพียงแต่นึกถึงในกรณีนี้ เราเชื่อแน่แก่ใจว่า เป็นเพราะภิกษุเหล่านั้น ได้ละทิ้งธรรมสามอย่างเสียแล้ว และพากันมาถือกระทำให้มากในธรรมสามอย่าง ธรรมสามอย่างอะไรบ้างเล่า ที่เธอละทิ้งเสียแล้ว สามอย่างคือ กามวิตก ความตรึกในกาม พยาปาทวิตก ความตรึกในทางมุ่งร้าย วิหิงสาวิตก ความตรึกที่ก่อให้เกิดความลำบากทั้งแก่ตนและผู้อื่น ธรรมสามอย่างเหล่านี้แล ที่พวกภิกษุเหล่านั้นละทิ้งเสียแล้ว ก็ธรรมสามอย่างอย่างไรเล่า ที่พวกภิกษุเหล่านั้นพากันพามาถือกระทำเพิ่มพูนให้มาก สามอย่างคือ หนึ่ง เนกขัมมวิตก ความตรึกในการหลีกออกจากความพัวพันในกาม อัพยาปาทวิตก ความตรึกในการไม่ทำความมุ่งร้าย อวิงอวิหิงสาวิตก ความตรึกในการไม่ทำตามผู้อื่นให้ลำบาก ธรรมสามอย่างเหล่านี้แล ที่พวกภิกษุเหล่านั้นพากันมาถือกระทำเพิ่มพูนให้มาก ภิกษุทั้งหลาย ในทิศใดพวกภิกษุมีความพร้อมเพรียงกัน มีความบันเทิงต่อกันและกัน ไม่ทะเลาะวิวาทกัน เข้ากันและกันได้สนิทเหมือนน้ำนมกับน้ำ มองดูกันและกันด้วยสายตาแห่งความรักอยู่ ภิกษุทั้งหลาย ทิศนั้นเป็นที่ผาสุกแก่เรา แม้ต้องเดินไปอย่างเหน็ดเหนื่อยจะเปลือยกล่าวไปใหญ่ถึงการที่เพียงแต่นึกถึงในกรณีนี้ เราเชื่อแน่แก่ใจว่าเป็นเพราะพวกภิกษุเหล่านั้นได้ละทิ้งธรรมสามอย่างเหล่าโน้นเสียแล้ว และพากันมาถือกระทำให้มากในธรรมสามอย่างเหล่านี้แทน